คุณผู้ชมครับ นี่คือ All New Toyota Harrier สองพันยี่สิบ รถยนต์ SUV ขนาด Mid-Size นะครับ ที่ได้รับความนิยมอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็มีจำหน่ายเฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้น วันนี้ สิบสาม เมษายนได้มีการเปิดตัวรุ่นใหม่อย่างเป็นทางการ ตัวนี้เป็น Generation ที่ สี่ แล้วสำหรับ Toyota Harrier ที่มีการทำตลาดครั้งแรกในญี่ปุ่นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มานะครับ มิติตัวรถ Toyota Harrier สองพันยี่สิบ จะใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับ Toyota Camry แล้วก็ Toyota รา ฟ โฟร์ นะครับ คือตัว ที เอ็น จี เอ จี เอ เค นั่นเอง มีความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร รองรับ ห้า ที่นั่ง มากับล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วยาง สองสองห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเก้า ถ้าเทียบเฉพาะขนาดตัวรถก็น่าจะสูสีกับ Toyota Fortuner ในบ้านเรานะครับ โดยเจ้า Harrier นี่จะเตี้ยกว่าอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร แต่ว่าทั้งสองคันนี้ก็เป็นรถยนต์คนละประเภทกันเลยนะครับ นำมาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ เครื่องยนต์ใน Toyota Harrier ตัวใหม่จะมีให้เลือกอยู่ สอง ขุมพลัง หนึ่ง เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ตัวนี้จะให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้าที่ หกพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยเจ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift ซี วี ที มีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อน สอง ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดห้า ลิตร ตัวนี้จะให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าที่ ห้าพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ สามพันหกร้อย ถึง ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ตัวแรกจะให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสอง นิวตันเมตร ส่วนตัวที่สองนี่จะถูกเสริมเข้ามาในรุ่นที่เป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อ อี โฟร์ นะครับ จะให้กำลังสูงสุด ห้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าจะให้กำลังรวมกันสูงสุดที่ สองร้อยยี่สิบสอง แรงม้า มากับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ภายในห้องโดยสารก็จะมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่เลยนะครับ สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบเสียงก็จะมากับลำโพง เจ บี แอล เก้า ตัวหลังคาซันรูฟ เบาะหนังแท้ เบาะไฟฟ้าแบบ แปด ทิศทางสำหรับที่นั่งฝั่งคนขับผู้โดยสารก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ สี่ ทิศทางนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังเป็นมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านมาพร้อมกับระบบ T-Connect ราคาจำหน่ายของ All New Toyota Harrier สองพันยี่สิบ ตัวนี้จะมีการประกาศในเดือนหน้านะครับ คือเดือนพฤษภาคม แล้วก็จะมีการวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นกันในเดือนมิถุนายนนี้ และแน่นอนว่ารุ่นนี้ก็คงไม่มีการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยของเรานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ